อยากได้ฮุนไดที่คุ้มค่านะคะ แก่การใช้การมองว่าเป็นคันนี้เลยนะคะ เพราะอะไรลูกค้า เพราะว่าได้รุ่นท็อปสุดนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะราคาลดลงจากป้ายแดงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว การถึงได้บอกว่าคันนี้สุดคุ้ม และเดี๋ยวการจะพาไปดูรูปภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by ของการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่ เด็ดมากเด็ดทั้งโฉมนะคะ ทั้งออปชั่นแล้วก็ราคานั่นเอง การบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H-1 นะคะ รุ่นท็อปสุด Deluxe นั่นเองนะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด แต่การต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็น สิบแปด minor change แล้วนะคะ ก็คือโฉมปัจจุบันนั่นเองนะคะ เป็นนี่ที่เขาเรียกว่ากระจังหน้าหุ่นยนต์นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นนี้แล้วโฉมนี้แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ ตรงโฉมตรงรุ่นนั่นเองนะคะ และไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ การบอกเลยว่าออปชั่นดีมาก มีประตูไฟฟ้าถึง สอง บาน กล้องรอบคัน cruise control นะคะ และที่สำคัญอย่างที่การบอกคันนี้ลูกค้าป้ายแดงเกือบ สอง ล้านนะ เพราะว่าเป็นตัว Deluxe ท็อปสุดของ สิบเอ็ด ที่นั่ง แต่วันนี้นะคะ เหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ทำไมจะไม่คุ้มลูกค้า น่าใช้คุ้มค่าแก่การรอคอยมากๆนะคะ ราคานี้ราคาดีถูกสุดในตลาดแน่นอนค่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และเข้ามาดูกันเลย คันนี้นะคะ อย่างที่การบอกจะเป็นโฉมรุ่นตัว Deluxe นั่นเองนะคะ มาพร้อมด้วยนี่เลยนะคะ โลโก้ฮุนไดแล้วก็ระบบกล้องรอบคันนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของชุดโครเมียม พอเขาเป็นตัวท็อปจะได้กระจังหน้าโครเมียมทั้งหมดแล้วนั่นเองนะคะ นี่ไล่มาเลยไฟหน้านะคะ สวยมากนะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกคือครบมากสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวแม็กกันเลย โอ้โห นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นแม็กลายตัวท็อปนะคะ two-tone นะคะ โครเมียมสลับกับเทาดำ และจะได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม โยโกฮาม่ากันเลย โอ้โห การบอกเลยนะคะว่าไม่ถูกแน่นอน และลูกค้าเห็นความสวยของสีไหมคะลูกค้า สีเทานะคะ ในเล่มทะเบียนการต้องบอกก่อนว่าในเล่มทะเบียนนะคะ จะตีเป็นสีเทา จะมีสีเดียว จะบอลเงินบอลไหน จะสีเทาดำสีอะไรก็แล้วแต่นะที่เราเรียกกัน นั่นคือสีเทานะ แต่เวลาที่เราเรียกกัน เราเรียกอะไรลูกค้า บอลเงินใช่ไหมคะ อ่าไม่ได้เกี่ยวกับเล่มทะเบียนเลยนะคะ เราเรียกกันบอลเงิน ความสวยของสีการให้ไปเลย เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สกินสะเก็ดหินคือน้อยมากๆจริงๆนะคะ คันนี้นี่ไล่มาให้ดูเลยนะคะ กระจกมองข้ามมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีกล้องรอบคันนั่นเอง การถึงได้บอกว่ารุ่นนี้นะคะ มันน่าใช้งานที่สุดแล้วนะคะ มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าถึงสองบานนั่นเอง นี่นะคะ และการบอกเลยภายใน ใหม่มากลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็น สิบเอ็ด นั่งที่แท้ทรูเลยนะคะ และนั่งได้จริงภายในใหม่กว้างนะคะ อันนี้การให้ดูเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ นี่ไล่มาเลยนะคะ ลูกค้าจะเห็นเลยนะคะว่า คันนี้มันสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟของลายตัวท็อปนั่นเองนะคะ คือแบบว่าพอเป็นตัวท็อปอะไรก็ดีนะคะ กล้องหลังเซ็นเซอร์มีครบทั้งหมด และนี่เดี๋ยวการจะให้ดูเลย อันนี้คือฝาท้ายนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ โอ้โห อยู่ไหนการบอกเลยซื้อได้ทุกจังหวัดนะคะ เราเล่นรถสวยของจริงนะคะ และภายในกว้างมากนะคะ อันนี้การบอกก่อนว่า Hyundai สามารถที่จะเข้าห้างได้นะคะ ไม่ได้แบบว่าสูงมากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็น่าจะประมาณเมตรเก้าสิบได้นะคะ บอกเลยว่าไปไหนไปกันได้เลย และอย่างคันนี้นะคะ นี่การให้ดูเลยนะคะ ตรวจสภาพแล้วจาก Inspection One to Car นั่นเอง ว่าเป็นรถเกรด A แน่นอนนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ การให้ไปด้วยเล่มนี้คืออะไร นี่ก็คือใบตรวจสภาพนั่นเองก็คือรับรองคุณภาพว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ อันนี้รับประกันเลยจากสถาบัน Inspection One to Car แล้วก็นี่การให้กล้องดูเลย เขาจะเขียนเลยนะคะว่าเป็นรถเกรด A แล้วรถเนี่ยนี่มีรูปมีเอกสารนะคะ นี่มีสำเนาให้ทั้งหมด และเขาจะตรวจเป็นร้อยรายการเลย โอ้โห น่าจะร้อยกว่ารายการเลยลูกค้า เขาจะบอกทั้งหมดนะคะ นี่เป็นรถเกรด A ก็คือได้สีเขียวทั้งหมดนะคะ เป็นกู๊ดทั้งหมด นี่ลูกค้า แล้วก็มีวัดค่าสีนะคะ ทุกอย่างให้ทั้งหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าซื้อรถคันนี้การจะให้ใบรับประกันคุณภาพนี้ไปด้วยนะคะ บอกเลยว่ารถเราสวยจริงนะคะ ไม่ได้พูดลอยๆ เพราะว่ามีการันตีจริงๆนะคะ แล้วก็นะคะ บอกเลยว่าการจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลกันไปด้วยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยว่าซื้อรถร้านเลยค่ะ ได้รถสวยจริง มีการรับประกันคุณภาพนั่นเอง เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันเลย การบอกเลยว่าภายในสวยมากๆ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะ ลูกค้าคือภายในการบอกเลยว่าใหม่มากนะคะ และลูกค้าคันนี้นี่ดูไมล์กันเลย การบอกเลยว่าไมล์น้อยมาก เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะพวงมาลัย multifunction นะคะมี cruise control แล้วด้วยนะคะนี่เอกสารอะไรคือครบมากและตรงข้างๆนะคะลูกค้าสามารถที่จะเปิดปิดประตูไฟฟ้านะคะนี่เปิดปิดประตูไฟฟ้าได้อีกหนึ่งจุดตรงนี้นั่นเองนะคะกระจกมองข้างซ้ายขวาไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะแล้วก็ central lock คือครบหมดเลยนะคะแล้วนะคะสำหรับเบาะคนขับนี่การให้ดูเลยใหม่มากและที่สำคัญมีระบบอุ่นเบาะคนขับด้วยนะคะเวลาที่เรานะคะนั่งปุ๊บโหร้อนก้นจังเลยนะคะเราสามารถเปิดพัดลมนะคะเพื่อที่ลมเนี่ยคะจะระบายตามรูนี่ลูกค้าเห็นรูใช่ไหมคะลมก็จะออกมาเพราะว่าอันนี้คือข้อดีมากนะคะสำหรับเบาะคนขับอันเดียวนะคะลูกค้านะแล้วตรงนี้สามารถไว้ชากาแฟได้เลยนะคะและนี่โอ้โหเอกสารเยอะมากบอกเลยรถสวยราคาดีๆแบบนี้คู่มือต้องครบอันนี้คู่มือหน้าจอยังไม่ได้แกะเลยนะ <laughs> อันนี้ก็คู่มือการใช้งานก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะคะคู่มือประตูไฟฟ้าและนี่นะคะคือ book service นะคะนี่ก็เข้าศูนย์นะคะตามระยะของเขานะคะแต่ถ้าลูกค้าซื้อไปลูกค้าอยากจะเข้าหรืออยากจะเข้า B-Quik เข้าข้างนอกได้เลยนะคะอันนี้ไม่ได้บังคับแล้วก็นี่ที่การให้ดูเมื่อตะกี้นั่นก็คือการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นะคะนี่รับประกันกันแบบว่าจุใจแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้และหน้าจอนี่ไล่มาหน้าจอเลยดีกว่าลูกค้าการบอกเลยว่าหน้าจอจะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะคะมีวิทยุนะคะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะระบบนำทางที่การบอก Navigator หรือระบบนำทางแล้วนั่นเองและนี่นะคะคือระบบนำทางนะคะเราจะไปไหนเราสามารถกดได้เลยนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะคะซ้ายขวาหลังอันนี้ก็คือระบบนี้ก็คือ Hyundai จะให้มาพร้อมด้วยหน้าจอนะคะแอร์นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกหน้าแยกหลังนะคะอันนี้แอร์หลังนะคะอันนี้แอร์หน้าแล้วก็ตรงนี้อย่างที่การบอกเมื่อตะกี้ก็คือเบาะคนขับอุ่นร้อนอุ่นเย็นนั่นเองเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนั่นเองและก็นี่เลยไล่มาเลยลูกค้าประตูไฟฟ้าถึงสองบานนั่นเองนะคะโหสุดหรูมากๆนะคะเบาะนี่การให้กล้องไล่ให้ดูเลยสิบเอ็ดที่นั่งที่นั่งได้จริงนะคะไม่จกตาแล้วเบาะใหม่มากการบอกตรงนี้เลยนะคะว่าเบาะใหม่ไม่มีขาดไม่มีช้ำและการให้ดูเพดานลูกค้าดูเลยใหม่มากแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะคะคือเจ้าของเดิมใช้รักษามากๆการบอกเลยนะคะว่าเพดานอันนี้บอกโจทย์ลูกค้าได้ดีมากๆนะคะก็คือโอ้โหถ้าใครใช้รถแบบรักษาเพดานอะไรนี่แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยแล้วก็ความเหนือของรุ่นสิบเอ็ดที่นั่งนี่เดี๋ยวการจะพับเบาะให้ดูลูกค้า ความเหนือคืออะไรลูกค้านี่การให้ดูเลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะหมุนเบาะได้เลยนะคะ แถวที่สองสามารถที่จะนี่เห็นไหมคะ นี่เลื่อนได้นะคะ หมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะคะ เวลาเราไปไหนลูกค้านี่เรามีเด็กๆน้องๆนะคะ นั่งคาร์ซีทนี่ลูกนะคะ อันนี้การบอกเลยออปชันนี้การใช้มาแล้วนะคะ ลูกค้าแล้วใช้ได้จริงนะคะ นี่เราวางนะคะ เราสามารถวางของให้กับลูกได้และเราขึ้นมานั่งอย่างนี้ นี่นะคะ ลูกเด็กเล็กแดงใส่คาร์ซีทตรงนี้ ป้อนข้าวป้อนนมป้อนขนมพาเขาไปเที่ยว อันนี้การไม่ได้แบบว่าคิดเองเออเอง เพราะใช้มาแล้วจริงๆนะคะ ตอนที่ลูกของการยังเด็กๆ เพราะตอนนี้เขาเพิ่งจะสามขวบเองนะคะ นี่นั่งได้ไปเที่ยว โอ้โห เขาชอบมากๆนะคะ ลูกค้าดูเรานั่งได้สบายเลยนะคะ แถวสุดท้ายเราจะไว้แบบนี้ หรืออะไรลูกค้าถอดออกจ้า แล้วก็เอาตะกร้าขนมนมเนยมาไว้ตรงนี้ นี่หยิบหยิบกินกินกันได้เลยนะคะ ไปไหนไปกัน การหนึ่งได้บอกว่ามันตอบโจทย์จริงๆนะคะ ปู่ย่าตายายนั่งอย่างนี้ก็ได้นะ หรือถ้าใครมีลูกแฝดตอบโจทย์เข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าน้องแฝดหมุนเลย พี่เลี้ยงคุณแม่นั่งกัน โอ้โห สบายเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่เป็น คุณแม่ลูกแฝดมาซื้อหลายท่านแล้วนะคะ การถึงได้บอกอธิบายว่ามันตอบโจทย์จริงๆ ลูกค้าเวลานั่งอย่างเงี้ยลูกค้าเห็นไหมคะ คือไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือแบบคุณตาคุณยายที่เดินไม่ได้ เรานั่งตรงอย่างนี้กับเขาก็ได้นะคะ หรือลูกค้าอะไรตอบโจทย์อะไรถอดเบาะก็ได้นะคะ จะค้าขายก็ได้นะคะ หรือลูกค้าบอกคุณการเอาไปใส่เบาะ วี ไอ พี ได้ไหม อันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยค่ะ คือออปชันการใช้งานนะคะ ตามความสะดวกความสบายของลูกค้าแต่ละท่านที่ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ และออปชันอีกอย่างหนึ่งนี่จะไม่เปิดได้ยังไง เพราะว่าเวลาไปเที่ยวก็ต้องเปิดสิคะ ดูหนังฟังเพลงบันเทิงกันในรถเข้าไปเลยนะคะ บอกเลยว่า Entertainment สุดฤทธิ์นะคะ และประตูไฟฟ้านี่ก็ต้องเป็นประตูไฟฟ้า ทั้งสองข้างนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะออปชั่นเหลือล้นมากๆนะคะ กับรุ่น Deluxe คันนี้ นี่ลูกค้าดูเบาะดิ การจัดวางคือ โอ้โห ได้แบบว่าทุกแบบทุกสไตล์ในการใช้งานของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะนั่งข้างหน้านั่งข้างหลัง แบบว่าพับมาก็ได้ทั้งหมดเลยนะ บอกเลยว่าออปชันนี้ ไม่ค่อยมีในรถตู้นะเออการถึงได้บอกว่า Hyundai เหมาะกับลูกค้าที่อยากจะพาส่งลูกไปโรงเรียนก็ได้นะคะน้องๆเนี่ยลูกค้าเห็นไหมคะเรานั่งตรงนี้น้องๆเรียนหนังสือก็ได้เอาโต๊ะมาวางเขียนหนังสือยังได้เลยนะคะคือมันตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยนะคะและนะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะลูกค้าจะเห็นเลยว่ามันใหม่จริงๆอย่างที่การบอกไปดูกันเลยค่ะและนี่นะคะคือห้องเครื่องนี่ลูกค้าดูเลยนะคะใหม่มากนะคะโห การบอกเลยว่าคันนี้คือสวยมากตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คไม่มีไขนะคะเดิมๆเลยไล่มาเลยนะคะนี่เม็ดอาร์คนะคะต้องเป็นแบบนี้นะคะรูกลมๆนะคะแล้วก็นะคะพวกกากบาทนี่ลูกค้าจะเห็นเลยว่าเดิมๆทั้งหมดนะคะนี่ไล่ไปเลยเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าหรือเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองนี่เขาจะเขียนเลยค่ะว่าเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองนะคะ ใครอยากได้รถตู้ที่เป็น Hyundai นะคะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสายประหยัดการบอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะการพาไปดูภายนอกภายในห้องเครื่องแล้วก็พาไปดูออปชั่นการใช้งานภายในการบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าโหแทบจะทุกกลุ่มจริงๆนะคะไม่ว่าลูกค้าครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่มีลูกนะคะตอบโจทย์อย่างมากๆนะคะการนี้คือแบบว่าใช้บ่อยมากนะคะตอนพาน้องไปเที่ยวนะคะน้องชอบแบบว่าไปรถตู้มากเวลาจะไปไหนน้องจะแบบมามีฮุนไดฮุนไดมามีรถตู้รถตู้เพราะว่าเขาได้นั่งสบายแล้วก็นะคะตอบโจทย์การใช้งานนั่นเองนะคะและวันนี้อย่างที่การบอกคันนี้นะคะราคาดีมากลูกค้าลงจากป้ายแดงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถูกสุดในตลาดอย่างแน่นอนนะคะรถดีออปชั่นดีนะคะซื้อสดร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์คันนี้น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะสูงสุดได้เจ็ดปีดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากเข้ามาดูรถที่นี่ได้เลยนะคะร้านการนะคะจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองนะคะติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆหรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะลูกค้าว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะหรือลูกค้าที่บอกคุณการอยู่เหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่สะดวกเข้ามาการบอกเลยว่าซื้อรถร้านการง่ายนิดเดียวนะคะการจะให้ลูกค้านะคะสามารถวิดีโอคอลนะคะดูตรงนั้นตรงนี้หรือจะนะคะดูวิดีโอที่การรีวิวนี้ฉบับโอ้โหยาวมากวันนี้การรีวิวเหนื่อยมากเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเห็นจริงๆว่าการใช้งานเป็นยังไงและคันนี้สวยจริงๆนะคะและการจะมีน้องๆเซลล์นะคะที่ได้รับการอบรม การแบบว่าดูแลลูกค้าอย่างเชี่ยวชาญเลยนะคะ จะช่วยลูกค้าในการดูรถดูเอกสารคุยกับไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้รับรถสวยกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะ และการจะมีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องห่วง การจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเจอลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ พอลูกค้าพอไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ ลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะ มีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นส่งก็ฟรีนั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการนะคะ หรืออยากได้ฮุนไดนะ การบอกเลยการมีแบบให้เลือกเยอะมากนะคะ เป็น สิบ คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะสีดำสีน้ำตาลสีเทาสีขาว อยากได้อะไร อยากได้รุ่นไหนสีไหนบอกได้เลยนะคะ บอกเลยว่ายืนหนึ่งเรื่องรถตู้ฮุนไดร้านไลออนคาร์เท่านั้นนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะ การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนลูกค้ากดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ